ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองเรือเป็นดาราหน้าปกหนังสือเอิงเอิงเอิงเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเรื่องรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพลวพราวคำเยินย่อเอออกันเกลียวกล้าวเอิงเอิงเอิงเอยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เอิงเอิงเอิงเอยเรียกอีมา ดาวโรย พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เอิงเอิงเอิงเอยเรียกอีมา ดาวโรย